สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะเอาตัวจาก one piece ไปลง raid one piece กันครับผม และตัวที่ผมจะใช้นะครับนั่นก็คือเจ้า cp zero นั่นเองครับทำเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับและตัวนี้นะครับเป็นธาตุ Holy นะครับซึ่งใน raid ลูฟี่เป็นธาตุมืดเราชนะธาตุด้วยนะครับคุณผู้ชมและอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับผมก็คือตัวที่มันจะแบบตีแอร์ตีติดสถานะซึ่งผมจะเลือกใช้เป็นเจ้ามาเจลแลนนะครับผมถามว่าตัวติดสถานะและตีแอร์มันจะมีอะไรบ้างนะครับก็อย่าอ่าอาจจะเป็น S หมัดเพลิงนะครับผมหรือไม่ก็เป็นโรเจอร์นะครับ S หมัดเพลิงอยู่ในตู้ Stardust ส่วนโรเจอร์หาไม่ได้แล้วนะครับตัวที่แบบหาได้ตลอดเวลานั่นก็คือมาเจลแลนนะครับผมแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ามาเจลแลนนะครับเราต้องใส่ orb ให้มันด้วยนะครับซึ่งในยุคนี้เนี่ยการ craft orb ค่อนข้างจะแบบเหนื่อยอ่ะคุณพูดว่าเหนื่อยเลยอ่ะแล้วก็ในการ evo มาเจลแลนเนี่ยคือคุณต้องตึงระดับหนึ่งแล้วด้วยนะครับผมถึงจะแบบไปหาของ evo มันได้นะครับผมเออก็ถ้าให้ผมแนะนำผมแนะนำเป็น S หมัดเพลิงนะครับตัวนี้เลยครับผมผมแนะนำนะเป็น S หมัดเพลิงนะครับคือไม่ต้องใส่ orb ไม่ต้องอะไรเลยคือคุณไปสุ่มจากตู้ Stardust มา evo จบโหดแล้วคือผมพูดตรงๆนะลงง่ายกว่ามาเจลแลนด้วยนะครับเออคือมันตึงด้วยตัวมันเองอยู่ละแล้วแบบมันตีแอร์ตั้งแต่เริ่มเลยด้วยไงเราไม่ต้องไปอัพอะไรมันเยอะนะครับในขณะที่มาเจลแลนเนี่ยคือคุณต้องเสียตังค์ประมาณ ห้าหมื่น มั้งเพื่อที่จะให้มันตีแอร์นะครับซึ่งบอกเลยว่าโคตรอภิมหาหินในการหาตังค์เลยครับโอเคบวกกับเจ้าเจ้าตัวนี้ตัวใหม่ของเราเนี่ยผมก็ไม่รู้มันจะเก่งแค่ไหนนะเออแต่ตอนอัพตันมันก็ตีเร็วอยู่แหละก็โอเคในระดับหนึ่งแหละครับผมน่าจะเก่งในเรื่องการตีบอสซะมากกว่านะโอเคแต่วันนี้ผมก็จะมาลงให้ดูกันครับว่ามันจะสามารถผ่านได้หรือเปล่าเผื่อใครมีตัวที่แบบตามนี้คือมันมันเป็นตัวที่สามารถหาได้ตลอดไงอย่างตัวเนี้ยอยู่ในตู้แซดตัวนี้ก็สุ่มห้าดาวมา evo แล้วก็ไปครับอ๋อโอเคแล้วก็ boost ตังผมจะใช้เป็นมิคาสานะครับ boost ตัง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนใครมีแบบ boost ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ยิ่งดีขึ้นไปอีกเลยครับแต่ในนี้ผมจะพยายามแบบเอาให้มันแบบไก่ที่สุดอะมันจะผ่านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นหนวดดำครับผมไอจังครับสปีดวากอนครับแล้วก็ orb ลดราคา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับส่วนไอจังเป็น orb ลุงนะครับลดราคา เจ็ดเปอร์เซ็นต์หนวดดำก็ orb หนวดดำครับบางคนอาจจะแบบเฮ้ยไม่มี orb ลุงทำยังไงคือคือคุณเล่นมาระดับเนี้ยผมบอกตรงๆนะคุณเล่นมาระดับเนี้ยคือคุณควรจะมี orb ลุงมาตั้งนานแล้วไงเพราะฉะนั้นเลิกถามเถอะครับไม่มี orb ลุงทำยังไงมึงก็ไปลงสิวะเออแล้วถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผมโอ้โหนี่นั่งพูดมาเกือบสามนาทีมาสำหรับ raid ลูฟี่นะครับผมไปครับ Mythical Freedom มาเรา raid นี้ก็หน้าตาก็จะมืดๆทึมๆหน่อยนะครับแล้วก็มีลมด้วยอันนี้คือผมไม่รู้มันคือที่ไหนนะหากใครรู้นะครับว่ามันเป็นส่วนไหนของในเรื่อง one piece นะครับก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปมาเดี๋ยวเราเริ่มวางสปีดวากอนครับเปิดคูณสามไว้ก่อนเลยเออเอาจริงๆคือผมมีปัญหาเวลาผมเล่นคูณสามอะแล้วแล้วคือแบบผมแม่งอัพสปีดวากอนไม่ทันเว้ยตอนมันขึ้นเคลียร์ wave อะเออเพราะฉะนั้นผมจะใช้เป็น auto click คลิกรัวๆเลยครับโอเค wave สามนะครับเดี๋ยวผมวางไอจังนะครับผมผมก็จะวางสักตรงตรงนี้แล้วกันโอ้ปิดปิด wave ปิดไอ้นี่ด้วยเออเนี่ยมันจะได้อัพทันปิดคูณสามจะได้อัพไอไอจังทันนะครับมาตัวแรกที่ผมจะวางนะครับผมจะวางเป็นเจ้าอ่ามาเจลแลนนะครับผมผมจะวางตรงนี้นะแล้วก็ตั้งเป็นลาดไว้เลยครับก็ที่เหลือครับอัพสปีดวากอนครับชิวๆไปโอเคกลับมาคูณสามต่อคือเมื่อกี้ที่ต้องคูณหนึ่งเพราะว่าผมผมแม่งอัพตอนขึ้นเคลียร์ wave ไม่ทันจริง โอเค wave นี้ก็เป็น wave ที่ห้านะครับ เดี๋ยวเราจะวางอ่ามันชื่ออะไรนะไอเนี่ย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 ปล่อยไปก่อน ผมจะวางไอเนี่ยนะมันมันชื่ออะไรนะไอไอ cp zero เออผมจะวางแบบนี้นะครับวางไปเลยครับสี่ห้าตัวอะไรก็วางไปครับคุณผู้ชมโอเคแล้วก็อัพ Speed Wagon ต่อครับไอตัววิ่งตัวนี้ที่หลุดไปก็ปล่อยไปก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยไปเคลียร์ตอนอีก wave หนึ่งผมไม่รีบไง wave หกอัพ Speed Wagon อัพไอจังให้เรียบร้อยครับมาเดี๋ยวเราไปวางตัวไว้ข้างหลังเพื่อเคลียร์เจ้าไอพวกนี้ที่มันหลุดมานะคุณผู้ชมผมอาจจะวางไว้สัก สองสาม ตัวก็ได้นะอาจจะ สอง สาม สี่ ตัวก็ได้นะครับอุ้ยไอตัวนี้ตั้ง last ไม่ได้แล้วว่ะต้องตั้ง first ละไอไปตัว element มันหลุดต้องเป็นการเล่นที่ลำบากยากเย็นซะจริงคือจริงๆมันจะเล่นง่ายกว่านี้นะถ้าเกิดคุณไม่ปล่อยตัวหลุดมาคือผมหิวเงินไงโอเคเราก็วางไว้เลยสี่ตัวนะครับวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนไว้เคลียร์แบบตัววิ่งตัวหลุดอะไรอย่างเงี้ยวางไว้ก่อนตรงนี้โอเคเรียบร้อยครับอัพ Speed Wagon ต่อครับ wave เจ็ดเฮ้ยผมลืม buff โอ้ก็ว่าอยู่ทำไมตัวมันหลุดโอ้ ก็ว่าอยู่ตอนเล่นตอนแรกมันก็ไม่หลุดเยอะขนาดนี้ลืม buff เว้ยเออโอเคมา wave นี้นะครับให้เราอัพมาเจลแลนก่อนเลยครับ wave แปดอัพมาเจลแลนไปก่อนมันมันจะเป็นต้องใช้ไงคุณผู้ชมเพราะว่าเนี่ยตัวแอร์มันมาละแล้ว wave หน้าก็จะตีแอร์ได้พอดีนะครับบวกกับการทำ damage ด้วยนะคุณผู้ชมเห็นไหมดูดิเนี่ยคือไอตัว armor มันไม่ติดสถานะนะครับต้องตีสดเท่านั้นนะครับมันแบบตอกสดๆเด้อจ้าตังที่เหลือจากการอัพมาเจลแลนมันอัพไม่พอแล้วเราก็มาอัพพวกตัวตังนะครับผมโอ้ประมาณนี้เลยอ้าวผมลืมคูณสามอีกแล้วเหรอเดี๋ยว wave ป้าบอัพเลยครับนี่เห็นไหมมันก็จะตีแบบบึ้มเบิ่มคือลือคือลือนี่แล้วก็ตีแอร์ได้ด้วยนะครับโอเคอัพ Speed Wagon ต่อครับอัพไอจังครับ wave สิบครับอัพ Speed Wagon ต่อครับแล้วก็ไอจังของเราเนี่ยมันจะมันจะเป็นอัพเกรดเก้าประมาณ wave เก้าเนาะเออเพราะว่าเนี่ยเอาเราต้องเอาให้มันอัพเกรดนี่ขั้นอัพเกรดเก้าเลยนะเพื่อจะได้ buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับตรงนี้ครับคุณผู้ชมก็มาทำการอัพไอเจ้า cp zero นะครับอัพให้ตันเลยครับเอาไว้เอาไว้โอเคก็เริ่มวางหนวดดำนะครับหนวดดำผมก็จะวางประมาณตรงนี้เลยนะตั้ง last ตัวหนึ่งครับแล้วก็วางข้างๆกันนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยผมจะตั้งเป็น first ก็คือปล่อยไปเลยนะครับก็จะมี last ตัวหนึ่ง first ตัวหนึ่งมันจะได้ตีแบบแบบ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยแหละเออ <laughs> ประมาณนี้แหละบอกไม่ถูกเย่แล้วก็อัพต่อครับอัพไปต่อเลยครับแล้วเดี๋ยวพอมันตันสี่ตัวแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไปเอาไอ้ตัวข้างหลังมาเอ้ยไปเอามาเลยก็ได้นะยังไงก็ไม่ได้ใช้ละแล้วว่างๆอยู่ก็จัดการขายเลยครับคือถ้าใครแบบจะเล่นแบบว่าไม่ให้ตัวหลุดเลยก็วางไอ้เจ้า cp zero ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับมันจะไม่หลุดนะเออแต่นี่คือผมงกไงผมมันหิวเงินน่ะเออผมมันสายหิวเงินน่ะเดี๋ยวเราก็วางไปครับข้อดีของการวางตรงนี้คือเนี่ยดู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 มันจะครอบตรงนี้นะครับแล้วก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือมันจะไกลมากเลยนะเออคือมันจะคุ้มไงเรามันสายแบบความเอาคุ้มอ่ะเออเอ๊ะไปคูณสามครับชิวๆตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากฮะเราก็อัพไปเรื่อยๆครับเอาไปเจ้า cp zero ไปเรื่อยๆจนตังหมดเลยครับอ่ะโอเคตอนนี้คือตังเหลือด้วยนะแถม cp zero ผมตันแปดตัวแล้วนะนี่แหละเพราะความงกของผมแต่ถ้าใครเล่นแบบจะเคลียร์จะเคลียร์ตัวไม่ให้หลุดเลยเนี่ยมันมันจะแบบว่า เดี๋ยวผมวางหนวดดำเพิ่มก่อนมันมันจะแบบมันอาจจะได้ cp zero ได้ประมาณประมาณเจ็ดตัวนะคุณผู้ชมอีกตัวหนึ่งอาจจะไม่ตันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรผ่านได้เหมือนกันเพราะเราตึงไงแค่นั้นเองผ่านได้เหมือนกันผมอยากวางมาเจลแลนตรงนี้ว่ะคือแบบมันไม่ได้ตีอ่ะมันไม่ทันใจผมอ่ะไอตัวนี้มันตีไม่ถึงอ่ะเออแต่ถ้าเกิดคุณคุณแบบไม่ได้งกตังแบบตอนแรกพยายามเคลียร์แบบไม่ให้ตัวมันหลุดเลยอ่ะคุณจะวางไอ้เจ้ามาเจลแลนตรงนี้เพิ่มไม่ได้นะแต่ก็อาจจะเปลี่ยนจากตรงนี้ไปวางตรงอื่นก็ได้ครับก็แล้วแต่คุณผู้ชมเนาะผมแค่จะมาลงให้ดูว่ามันสามารถผ่านได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละอันนี้คือแบบยังไม่ใช่จุดวางที่ดีที่สุดหรือวิธีที่ดีที่สุดเนาะของสำหรับเซตนี้วิธีที่ดีที่สุดก็คือมันต้องผ่านการลงมาหลายๆครั้งแล้วนะครับแต่อันนี้ผมเพิ่งลงไปรอบเดียวเออผมแค่ไปลอง test มารอบสองรอบแค่นั้นแหละเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดคำว่าดีที่สุดของแต่ละคนแม่งก็ไม่เหมือนกันด้วยนะก็ไปเลือกใช้กันเอาเออ แต่สำหรับใครที่แบบเคยเล่นแล้วเคยอะไรแล้วแล้วแบบจุดไหนเฟี้ยวๆแจ่มๆก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปละกันแล้วถ้าใครมีตัวไหนมาแนะนำอีกนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปอีกเหมือนเดิมครับแล้วผมจะไปลองเล่นดูครับไม่ว่าจะเป็น raid ไหนก็ตามนะคอมเมนต์บอกไว้ได้ว่าแบบเฮ้ยตัวนี้มันเฟี้ยวใน raid นี้ตัวนั้นเฟี้ยวใน raid นั้นก็คอมเมนต์ไปเลยเดี๋ยวผมจะไป test ให้ฮะเพื่อจะได้เป็นการแบบแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับผมโอเคก็จบไปนะครับไม่ drop ไม่ drop ผลโกมุด้วยนะโคตรเกลือ <laughs> โอเคถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายและอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วย